Hi kids สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ Teacher Bo กันอีกแล้วนะคะ Today we will learn about data. Data ก็คือข้อมูลนะคะ ที่หมายถึงข้อเท็จจริง หรือเหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งสามารถรับรู้ได้ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง ห้า นะคะ ประสาทสัมผัสทั้ง ห้า นี้นะคะ ได้แก่ การฟัง เด็กๆคะการฟังของเราใช้อะไรคะฟัง ใช้หูนั่นเองค่ะ หูภาษาอังกฤษคือ
Ear.
หูทำให้เราได้รับข้อมูลประเภทเสียง เช่น เสียงดนตรี เสียงสัตว์ร้อง ไปนะคะเด็กๆ คือการมองเห็นค่ะ การมองเห็นเราจะใช้อะไรในการมองคะเด็กๆ ใช้ตานั่นเอง ตาภาษาอังกฤษก็คือ eye เราจะได้รับข้อมูลประเภท ตัวเลข ตัวอักษร และข้อมูลภาพนะคะ เช่น ข้อความ ภาพถ่ายต่างๆ นะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เป็นการสัมผัสนะคะ การสัมผัสเราใช้อะไรสัมผัสเอ่ย ใช้มือนั่นเอง มือภาษาอังกฤษคือ hand hand เราจะได้รับข้อมูลประเภท อุณหภูมิ ผิวสัมผัส เช่นนะคะ ความร้อน ความเย็น ความนิ่ม ความแข็งนั่นเองค่ะ ต่อมาประสาทสัมผัสที่สี่นะคะ ก็คือการรับรู้กลิ่นค่ะ กลิ่นณที่นี้เราใช้อะไรนะคะในการดม ใช้จมูกนั่นเองนะคะ จมูกภาษาอังกฤษก็คือ nose จมูกทำให้เรารับรู้ข้อมูลประเภทกลิ่น กลิ่น เช่น กลิ่นอาหาร กลิ่นยาสระผมเป็นต้นนะคะเด็กๆ และสุดท้ายนะคะคือการรับรู้รสชาตินะคะ เรารับรู้รสชาติด้วยอะไรนะคะ ด้วยลิ้นนั่นเองค่ะ ลิ้นภาษาอังกฤษก็คือ tongue
Tongue.
ลิ้นจะทำให้เราได้รับข้อมูลประเภท รสชาติ เช่น รสชาติอาหารต่างๆนะคะเด็กๆ อ่า ครบแล้วนะคะเด็กๆค่ะ ต่อไปนะคะ teacher ก็จะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำค่ะ แบบฝึกหัดของเราอยู่ที่หน้า หกสิบแปด นะคะ ในหนังสือวิทยาการคำนวณเล่มสีชมพูขาวนะคะ มีทั้งหมด ห้า ข้อค่ะ เด็กๆลงมือทำได้เลยนะคะ เช่นข้อที่หนึ่ง การรับข้อมูลด้วยหูเนี่ย จะได้รับข้อมูลประเภทอะไรเอ่ย เช่นอะไรบ้างนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สองค่ะ การรับข้อมูลด้วยตา ตาของเราเนี่ยนะคะ จะได้รับข้อมูลประเภทอะไรเอ่ย อ่า ประเภทตัวเลขหรือเปล่านะ เช่น เช่น ตัวเลขอะไรเอ่ย และก็ข้อความอะไรนะ ถ้าเด็กๆจำไม่ได้นะคะ เด็กๆย้อนกลับวิดีโอไปดูก็ได้นะคะ ทบทวนดูได้ค่ะ ต่อไปข้อที่สามเลยค่ะ การรับข้อมูลด้วยจมูก เอ๊ะ จมูกของคนเราเนี่ย จะได้รับข้อมูลประเภทอะไรนะ ประเภทกลิ่นหรือเปล่า ตัวอย่างเช่น กลิ่นอะไรเอ่ยที่เราทานทุกวัน กลิ่นอาหารหรือเปล่านะ เด็กๆยกตัวอย่างมาดูนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ การรับข้อมูลด้วยลิ้น ลิ้นของคนเราได้รับข้อมูลประเภทอะไรนะ รสชาติหรือเปล่าคะเด็กๆ เช่น รสชาติอะไรเอ่ย ที่เราทานทุกวันเหมือน เอ่อ รสชาติอาหารหรือเปล่านะ เด็กๆลองเขียนลงไปนะคะ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ การรับรู้ด้วยการสัมผัส สัมผัสเราใช้อะไรในการสัมผัสนะ ใช้มือนั่นเอง การใช้มือสัมผัสจะได้รับข้อมูลประเภทอะไรคะ ผิวสัมผัสไหม แล้วก็อุณหภูมิสัมผัสหรือเปล่าคะ ตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆเอามือไปจับแก้วน้ำจะได้รับความเย็น หรืออาจจะได้รับความร้อนก็ได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งเช่นอะไรเอ่ย ความนิ่มหรือความแข็งหรือเปล่านะ เด็กๆลองเขียนลงไปนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ วันนี้ teacher ก็ขอฝากเรื่องของข้อมูลหรือ Data ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ